โอเคกำลังมานะครับในส่วนของรถท้องถิ่น 408 วันนี้เตรียมแก้วน้ำมานะฮะเดี๋ยวจะได้สาดคนแน่นอนวันนี้จะเอาคืนให้สาสมเลยยังไม่เปิดตอนนี้นะครับ น้ำเย็นฉ่ำ วันนี้เต็มคาราเมลแค่นี้ไปก่อนยังไม่ได้เอามีดมานะฮะ เอามีดมาคือตาย โดนจับนี่แหละครับติดคุกตาย ประเด็นคืออายุ18แล้วไง โอเคแป๊บนึงนะขอเปิดแป๊บนึง โอเคเรียบร้อย เตรียมจัดการคนจังไรกัน แค่น้ำเปล่านะฮะเมื่อวานมีคนสาดผมนะฮะ โอเคเปิดไว้ละ เดี๋ยวเราจะมาจัดการคนชั่วกัน นะครับให้มันไม่ต้องมาสถานีนี้อีกนะครับ เมื่อวานใครเป็นพยานได้มั้งครับตอนนี้มือสั่นมากเพราะว่าไปงานเจ้าพ่อแก้วบางมูนาคมานะครับไปรับองค์เจ้าพ่อแก้วบางมูนาคเข้าสารมานะครับนะ มีหลักฐานครบฮะ เดี๋ยวอันนี้แหละฮะ เดี๋ยววันนี้จะสาดคืนให้สาสมแก่ใจ โอเคนายสถานีมาเตือนนะครับว่าถ้าสาดน้ำระวังโดนคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าโดนคนอื่นเนี่ยเราโดนแจ้งความจับได้นะครับก็ผมก็มาทุกวันนะฮะ เมื่อวานนายสถานีก็เป็นพยานได้ครับนะว่าผมโดนจริงๆเดี๋ยวย่าผมกำลังมานะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์ต่อตัวเลย อาจจะไม่สามน้ำนะฮะมาเคลียร์ตัวต่อตัว นะครับว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันทำอะไรเพราะอะไรกันแน่ นะครับ ตอนนี้เปิดให้ความเย็นมันออกมานะครับนะ ตอนนี้มือสั่นนะครับเพราะว่าไปงานเจ้าพ่อแก้วบางมุนาคมานะครับนะ อัญเชิญนะฮะจับมือกันเดินเข้าวิ่งเข้านะครับนะ โอเคมานะครับ408เชียงใหม่นครสวรรค์ อาจจะแบ่งเป็น2คลิปนะฮะ โอเค อีกทาง หนึ่งก็เป็นในส่วนของรถเร็ว109นะครับกรุงเทพเชียงใหม่ ก็กำลังมานะครับ408ก็จะรอหลีกรถเร็ว109นะครับนะ วันนี้เต็มคาราเมลแค่นี้ก่อนนะครับนะ เราจะมาดูคนเหี้ยกันนะครับ ถ้าเขาไม่ลงมาก็รอดถ้าลงมาเจอกันเดี๋ยวนี้ โอเค มานะครับ408
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
ผมก็จะลงเยอะหน่อยนะครับ
ผสมลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของของท่านนำลง
ตอนนี้มือสั่นนะครับสั่นกึกกึกกึกเลย
ขบวนรถเที่ยวที่ชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวน
ถือไว้หนูดิม
8ปลายทางสถานีนครสวรรค์
มางี้ดิมึงอย่าไป
มี
ขนาดไม่เป็นไรเสี่ยงเอา
ไปที่สถานที่เล่นบนขบวนรถเพื่อเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยว รอหลีกขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้น
โอเค แป๊บนึงนะฮะ หาคนที่มันชั่วๆก่อน อยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นโผล่มาเลย อยู่ไหนออกมา ออกมาอยู่ไหน อยู่ไหนอะ ไอคนที่สาดน้ำกูเมื่อวานเนี่ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหนก่อน สรุปว่าไม่เจอนะครับนะอยู่สถานีบางมูนานะฮะ เมื่อเช้าจะซัดอยู่แล้วนะครับนะ ก็ไม่ได้อยากมีเรื่องนะฮะแต่วันนี้มันต้องโดนนะครับ ต้องชดใช้ในสิ่งที่มันทำ
ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่
กำลังหาอยู่นะครับมันไม่มา
สถานีชุม
ไม่เป็นไร
ทาง
วันพรุ่งนี้ได้ครับไม่เป็นไร
สคปวด
นะ
ถึงบึงจระเข้ปากน้ำโพและนครสวรรค์เป็นสถานีหลัก
วันนี้ไม่ลงมานะครับไม่เป็นไร
หยุดที่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ชานชาลาที่หนึ่งโปรดระวังขณะนี้
ระวังนะหนึ่งครับ
รถเร็วในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
โอเคมาแล้วครับ 109กรุงเทพเชียงใหม่
หยุดชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งโปรดระวังขณะนี้ขบวนรถกำลัง
มาด่าผมว่าบ้านะฮะแล้วมาสาดน้ำใช่ไหมก็ขอให้มันโดนที่ผมโดนนะครับนะมันสาดผมก็ขอให้ตัวมันโดนเองนะครับไม่ใช่ผมโอเคมาแล้วครับ109กรุงเทพเชียงใหม่วันนี้ฮิตาชิ ทางขบวน ฮิตาชิ 4511
ที่สองโปรดระวังขณะนี้ชานชาลากำลังจะให้สัญญาณออกขบวนรถในชานชาลาที่สองของชานชาลา ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่อยู่ก่อน
เหมือนจะแดวูสองคันนะครับ
ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เสียงขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่109ปลายทางสถานีเชียงใหม่
ยังไม่เจอตัวนะครับวันนี้รอดไป
ที่
นะ
บริการของที่เรียบร้อย
รอดไปหนึ่งกลุ่มนะครับ
ท่านโดยสารจากรถเร็วขบวน109โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากทางที่หน้าขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
ไปหายาแป๊บนึง รอของนะครับของเยอะ ไม่เจอ กันไว้ก่อน นี่นะฮะของขึ้นไปเกือบหมดแล้ว โอเค ขอถ่ายตรงนี้นะฮะ โอเค วันนี้ก็ เสียดายมากนะครับไม่เป็นไรพรุ่งนี้ ฟังหนึ่งนะ พรุ่งนี้นะครับเจอกัน วันนี้เขาไม่มานะครับ นะ
ขบ รถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่ 109 วา
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ ออก จากขบวนรถ
อะไร
ที่สถานีบางนาคสถานี บางกระทุ่มและพิษณุโลก เวลา
มันไม่ได้ลงรถไหม
เตรียมไว้ก่อนนะฮะเผื่อเขา ซุกซ่อนมา ไปจอดทิ้งที่ปางมุนาคตะพานหินพิจิตรปางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูนและไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่ อ๋อ วันนี้แดวู2 คันนะฮะสุดยอดเลย โอเคหาตัวอยู่นะหาตัวอยู่ มองอยู่นะตอนนี้มองอยู่ โอ้ย วันนี้พ่วงมาเพิ่มอีก3 คัน13 คันนะฮะ เสริมนะฮะเสริม โอเค ไม่เจอตัวครับไม่เป็นไรพรุ่งนี้เจอแน่นอน